เปลวเพลิงแห่งวันสิ้นโลก ที่จะแผดเผาทุกสิ่งจนมอดไหม้ Ride the Vanguard Dragonic Overlord แล้วกูจะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ย โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับช่องยศกรเดอะเลโอนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวการ์ด Fight Vanguard นะครับเป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ เอ๊ะไม่ใช่คลิปแรกสิ เราเคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นชุดเสริมนะฮะก็ย้อนคลิปกลับไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ด้านบนนะครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวการ์ด Fight Vanguard ชุดนี้เลยนะ เป็นชุดVGT V VT TD 002นะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค กล้องเห็นหรือเปล่า โอเค ปรับกล้องแป๊บนึง ก็ผมเพิ่งสั่งจากShopee นะครับ แล้วก็เขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ผมสั่งจาก Shopee ร้านนี้เขาก็จะให้ซองsleeve card มาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทางร้านนะครับที่ส่งของดีๆแบบนี้มาให้รีวิวนะครับ โอเค เรามาดูกันเลย ก็เป็นการ์ด Fight Vanguard ชุดVGT VTD 002นะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นการ์ด Fight Vanguard ที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเอามารีวิวนะครับ มันก็น่าจะออกมาได้สักพักแล้วแหละนะครับ ก็การ์ด Fight Vanguard เนี่ยมันก็จะมีของภาคใหม่มาแล้วเนาะน่าจะเป็นภาค Overdrive นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะได้ทำคลิปรีวิวการ์ดของภาค Overdrive นะครับ ผมจะมารีวิวชุดนี้กันไปก่อนเนาะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลย ก็การ์ด Fight Vanguard ชุดนี้นะฮะจะเป็นชุดเป็นการ์ดภาษาไทยนะครับ เป็น มันอ่านว่าอะไรวะ ไทเลอร์เด็กนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ซึ่งมาดูหน้ากล่องกันเลยตัวหน้ากล่องนะครับก็จะเป็น Dragonic Overload นะครับ นี่เท่มากเลยนะครับ ตรงbackground ก็จะเป็น Dragonic Overload เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไคโทชิกินะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ผมเคยดูการ์ด Fight Vanguard นะครับ ผมก็อาจจะมีความรู้นิดนึงนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องการ์ด Fight Vanguard มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้ติดตามเยอะนะครับ ซึ่งการ์ด Fight Vanguard เนี่ยผมก็ เคยดูอยู่บ้างนะ แต่ก็อาจจะจำได้ไม่หมดนะครับ โอเค มาเรามาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็จะบอกว่า การ์ด50ใบสำหรับผู้เล่น1คนนะครับ แล้วก็ เป็นชุดพร้อมเล่นด้วยนะครับ เป็นสาย clan คางเงโร่นะ ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดคางเงโร่นะ เป็นภาค10นะครับ เป็นชุดที่1เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกกล่องหนึ่งนะครับ เป็นกล่องของ Royal Paladin นะฮะ อันนี้เป็นของคางเงโร่นะ สายDragonic Overload นะครับ เดี๋ยว ชุดนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้รีวิวเป็นคลิปหน้านะครับ โอเค เรามารีวิวกล่องนี้กันก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แกะกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ถ้าผมพูดเรื่องการ์ด Fight Vanguard ผิดหรือว่า บอกอะไรผิดผมก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้มีความรู้เรื่องการ์ด Fight Vanguard มากเท่าไหร่ผมว่าจะลองเล่นการ์ด Fight Vanguard อยู่ดูนะครับโอเคเรามาแกะกันเลย เขาก็จะแถมคู่มือในการเล่นมาให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคู่มือในการเล่นก่อนนะ ก็กล้องเห็นหรือเปล่าโอเคเห็นเนาะ โอ้โหถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะผมขอซูมกล้องแป๊บนึงผมขอไอ้นี่กล้องแป๊บนึง ใหญ่มากนะครับก็ด้านหลังก็จะเป็น วิธีการเล่นนะครับว่ามาเล่นยังไงอย่างงู้นเนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสนามเล่นนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดพร้อมเล่นนะครับก็คือซื้อหนึ่งกล่องน่าจะเล่นได้เลยนะครับเหมือน Battle Spirit ภาค Double Drive เลย Battle Spirit ภาค Double Drive ก็จะเป็นชุดพร้อมเล่น แล้วก็จะแถมสนามมาให้เหมือนกันเลยนะครับ การ์ด Fight Vanguard ชุดกล่องนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับการ์ด Battle Spirit ชุด Double Drive เลยที่แบบว่ามันจะแถมสนามมาให้แล้วก็ deck ชุด deck พร้อมเล่นนะครับเหมือนกันเลยเหมือนการ์ด Fight Vanguard ชุดนี้เลยนะครับ โอ้ยลิ้นพันกัน โอเคขอเก็บคู่มือสักแป๊บ มาดูการ์ดกันเลย โอเคเราขออนุญาตไปแกะตัวพลาสติกออกก่อนเลยนะครับก็ได้ทำการแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นหรือเปล่าผมอยู่หอพักนะครับตรงนี้มันมี ปุ่มไฟเปิดอยู่นะครับเห็นอยู่เนาะนะครับมันอาจจะมืดไปนิดนึงโอเคผมเชื่อว่าชุดนี้น่าจะมีการ์ดเขาเรียกอะไรอะการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องมาให้นะก็เหมือน Battle Spirit นะครับ Battle Spirit ที่ผมเคยรีวิวมาก็จะมีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องมาให้นะครับเรามาดูการ์ด Fight Vanguard กันบ้างดีกว่าว่าจะมีสุ่มฟอยล์หลังกล่องมาให้หรือเปล่า ใบแรกเปิดกันเลยเราจะได้อะไร ฮึบ โอ้เป็นเขาเรียกอะไรอะ Imaginary Gift Force แบบเป็นรูป Dragonic Overload นะครับเป็นฟอยล์ด้วยสวยมากนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะ โอเคเรามาดูการ์ด กันเลยว่าจะมีการ์ดอะไรกันบ้างนะครับผมขอปรับกล้องก่อนนะครับ มาใบแรกเลยนะครับ ผมจะอ่านความสามารถแค่เฉพาะบางตัวตัวไหนที่มัน ถูกใจผมก็จะอ่านนะครับตัวไหนที่มันไม่ถูกใจผมก็จะไม่อ่านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอ่านความสามารถการ์ดทุกใบเนี่ยคลิปมันก็จะแบบยาวเลยแหละนะครับ โอเคเรามาดูตัวหน้ากล่องกันเลยก็จะเป็น ก็จะเป็นตัวหลักของ deck เลยนะครับ Dragonic Overload นะครับเป็น vanguard เป็นการ์ด key หลักของใครเลยนะครับใบนี้บอกว่า unit นี้ได้รับ ki เพิ่มขึ้นอีก 10,000นะครับ จนจบ turn เลยนะครับ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี Counter Blast นะครับ ทิ้งการ์ดในมือทิ้งการ์ด บนมือคุณ2ใบ unit นี้ จะได้รับ Drive -1นะก็คือ สมมุติผมมีการ์ดบนมือ2ใบแล้วก็ทิ้ง2ใบ Dragonic Overload ตอนแรกๆเนี่ยเราตีไปแล้วใช่ไหมเราจะถ้าเกิดเราจะใช้ความสามารถมันเราใช้ Counter Blast นะครับ Counter Blast คือการจับสมมุตินะ การจับการ์ด หงายเป็นคว่ำนะฮะแล้วก็ทิ้งการ์ดสองมือแล้วไอ้ Dragonic Overload เนี่ยจะ stand ขึ้นมาแล้วก็ตีได้อีกครั้งหนึ่งเก่งมากๆเลยนะครับ ใบนี้น่าจะให้มา2ใบนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบฟอยล์ใบหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไป deck นี้เป็นสายคาเงโร่นะครับผมบอกไปแล้วนี่หว่า อัศวินมังกรเนฮาเลนนะครับ ให้มากี่ใบนี้ ให้มา4ใบนะครับ วางไว้ไม่นี่แล้วกัน นะครับ Dragon Armor Knight นะครับ ให้มา2ใบ Dragon Knight บูจู ให้มา4ใบนะใบนี้ อันนี้เป็นการ์ดเกรดศูนย์นะครับเป็นการ์ด เขาเรียกอะไรอะ ช่างมันเถอะนะครับผมพูดไม่ถูกนะครับ Lizard Runner ดันดูนะครับ ใบนี้บอกว่าเมื่อถูก ride เนี่ยจะได้ draw การ์ด1ใบนะครับ ให้มาใบหนึ่งนะครับ เป็นตัวเกรดศูนย์นะครับ โอเค ร่างแปลงแห่งเกราะบางนะครับ ให้มากี่ใบนี้ ให้มา โอ้3 4 5โอ้ ให้มาห้าใบเลยเหรออ่ะให้มา5ใบนะครับ เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น Dragonic Overload อีกใบหนึ่งแต่อันนี้จะไม่ฟอยนะ ให้มา1ใบนะครับ เอาไว้นี่แล้วกัน การ์ดกริฟฟอนนะครับ ให้มากี่ใบนี้ ให้มา4ใบนะครับ โอ้ อันนี้ก็ Dragonic Overload อีก art หนึ่งนะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ผมว่า art นี้จะดูเท่กว่านะครับในมุมมองของผมนะครับ ให้มา3ใบ อ๋อ ก็คือ Dragonic Overload แบบ art เนี้ยมันจะให้มา2ใบ แล้วก็มันจะมี Dragonic Overload อีก art หนึ่งให้มา1ใบนะครับ ต่อไป Dragon มันอ่านว่าอะไรวะ Dragon มองโกโจให้มากี่ใบนี่ ให้มา4ใบนะครับ เครสเต็กดราก้อนนะครับ ให้มา4ใบเหมือนกัน โอเคกล้องเห็นหรือเปล่า ครับ ร่างแปลงแห่งโล่ลามนะครับให้มา4ใบนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะเป็นสายพวก trigger แล้วเดี๋ยวผมขอเก็บการ์ดพวกไอ้ พวกนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสายการ์ด trigger กันบ้างว่าจะมีอะไรนะครับ ทีนี้เราจะมาดูส่วนของการ์ด trigger กันบ้างนะครับไปแรกเลย เขาเรียก front trigger หรือว่า critical trigger ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะผม อาจจะจำ ได้ ไม่หมดนะครับอ๋อ draw trigger นะครับ draw trigger ผมลืมไปนะครับใบแรกนะครับเป็น Red Gem Carbuncle เป็น draw trigger นะครับ ให้มา4ใบนะครับอ๋อก็คือถ้าชุดนี้ซื้อกล่องหนึ่งก็เล่นได้เลยนะฮะถ้าจะซื้อ จัด deck เล่นเนี่ยก็น่าจะซื้อประมาณสัก 3-4 กล่องขึ้นไปนะถ้าจะจัด deck หนึ่งเล่นนะครับก็น่าจะพอดีนะครับ อันนี้เป็น จอมเวทมังกรมันลักชานะเป็น Critical Trigger นะฮะให้มา4ใบเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัว Heal Trigger นะฮะ Dragon มอองเกนโจนะครับให้มา4ใบ อ่ะอันนี้ก็ Critical Trigger เหมือนกันร่างแปลงแห่งหอกทานครับอันนี้ก็เป็น Critical Trigger เหมือนกันครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดพวก Force แล้ว Imaginary Gift Force นะให้มากี่ใบ ให้มา3ใบนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น Imaginary Gift Force แบบ Dragonic Overload นะครับให้มาใบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแบบไม่ฟอยล์นะอันนี้เป็นแบบฟอยล์นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับการ์ด Fight Vanguard ชุด TG T V VTD 02นะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ deck สายคางเงโร่นะครับของ Dragonic Overload นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่านะครับก็ สำหรับผมแล้วเนี่ย ซื้อกล่องหนึ่งก็น่าจะเล่นได้เลยนะเพราะว่าด้านหลังกล่องมันบอกว่าชุดพร้อมเล่นนะครับก็ถ้าซื้อ1กล่องเนี่ยก็จะเล่นได้เลยนะฮะแต่ถ้าจะซื้อมาจัด deck เนี่ยก็น่าจะต้องซื้อ4กล่องขึ้นไปนะครับซื้อ ถึง4กล่องนั่นแหละนะครับก็เหมือนแบบ Battle Spirit นะครับ Battle Spirit Double Drive ที่ผมเคยรีวิวมาเนี่ยก็ถ้าซื้อ1กล่องก็จะเล่นได้เลยนะแต่ถ้าซื้อ3กล่องก็จะเก่งเลยนะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากซื้อการ์ด Fight Vanguard ชุดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยร้านที่ผมสั่งเนี่ยเขาก็จะให้ซอง sleeve การ์ดมาด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะจัด deck เล่นนะครับก็เลย เขาเลยจะให้ซองมาให้นะครับ ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วย คลิปหน้าผมจะรีวิวการ์ด Fight Vanguard หรือว่าการ์ดอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ดราโกนิกโอเวอร์โหลดเปลวเพลิงแห่งวันสิ้นโลก